ญิงชาวกัมพูชาชื่อ นางสาวดารา เรียน หรือดาว ที่อพยพหนีสงครามมาอยู่ฝั่งไทย นานจนแต่งงานกับคนไทย มีรีสอร์ทอยู่ที่ตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ออกมาเปิดปากแฉสนั่น ว่าตัวการใหญ่ในการยึดที่ดินบ้านหนองจาน ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา แต่คือ กำนันลี หรือชื่อจริง โต สริน อดีตทหารเขมรเก่าที่ผันตัวมาเป็นกำนัน พร้อมเมียคนไทยชื่อเจ๊รัตน์ สองผัวเมียนี้ไม่ธรรมดา เพราะถูกกล่าวหาว่ากำลังกว้านซื้อที่ดินฝั่งไทย เพื่อรวบรวมขายต่อให้นายทุนจีนเอาไปสร้างเมืองใหม่ ขยายคาสิโนจากปอยเปตเข้ามาในฝั่งไทย ฟังแล้วเหมือนดูซีรีส์ลาสเวกัสชายแดนเลยใช่ไหมครับ ที่พีคกว่านั้น ดาวบอกเลยว่า ม็อบที่มาป่วนทหารไทยวันแรก ๆ ก็ถูกจ้างมาจากสองคนนี้ ก่อนจะกลายเป็นคอนเทนต์ให้ยูทูบเบอร์บางเจ้าเอาไปตัดคลิป ทำให้โลกเห็นภาพว่าทหารไทยรังแกคนเขมร เอาลูกเล็กเด็กแดงมานั่งตากแดดเหมือนเป็นเหยื่อ แต่เธอยืนยันหนักแน่นว่าไม่จริง เพราะเธอเองในฐานะคนกัมพูชาที่ได้กินข้าว กินน้ำ และพึ่งพระบารมีจากฝั่งไทยมาตลอด เธอไม่ยอมให้ใครมาด่าทหารไทยว่าเป็นผู้รังแกเด็ดขาด เธอพูดชัดเจนจนมีประโยคที่ฟังแล้วสะเทือนหูเลยนะครับ ถ้าพวกคุณบอกจะต่อต้านสินค้าไทย ไม่ซื้อของไทย งั้นก็ไปเผาบ้านฮุนเซนสิ เพราะปูนที่สร้างบ้านฮุนเซนก็มาจากประเทศไทยเหมือนกัน โอ้โห ประโยคนี้บอกเลยว่า แรง ดุเดือด และจุกไปถึงอีกฟากฝั่งแน่นอน ประเด็นใหญ่ก็คือ ถ้าสิ่งที่ดาวพูดเป็นจริง นี่มันไม่ใช่เรื่องชาวบ้านเล็กๆ แต่คือเกมผลประโยชน์ระดับนายทุนต่างชาติ ที่เข้ามาผูกโยงกับผู้นำท้องถิ่นกัมพูชา ขยับหมากทีละช่อง เพื่อยึดที่ดินฝั่งไทยไปทำธุรกิจพันล้าน ต้องถามให้ลึกว่าใครได้ประโยชน์ เพราะการที่มีคนกล้ามายึดที่ดินไทยอย่างเหิมเกริม มันสะท้อนว่าเขารู้ว่ามีคนใหญ่คนโตคุ้มหลังอยู่ ไม่งั้นไม่มีใครกล้าเล่นของแรงขนาดนี้หรอกครับ แล้วถามจริงๆ จะให้คนไทยทนเห็นที่ดินแผ่นดินพ่อแม่ตัวเองถูกยึดไปขายให้นายทุนจีนจริงเหรอ จะให้เงียบเฉย ปล่อยให้ภาพทหารไทยถูกใส่ร้ายไปทั่วโลกเหรอ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องชายแดนธรรมดา แต่มันคือศักดิ์ศรีของแผ่นดินไทยกับเกมผลประโยชน์ข้ามชาติที่เราจะมองข้ามไม่ได้ ผมว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ แน่นอนครับ